เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี เกม รหัส Free Fire ราคาถูก เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะ เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสอง รับฝาก ไอ ดี ขายค่าฝากเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ เพจจริงผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าคน เพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับ วันนี้เกม Free Fire ใน Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็ค่อนข้างมีเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้พี่บอมก็จะมาอัปเดตนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็มาถามนะครับว่า เฮ้ยพี่บอมเซิร์ฟ beta มันอัปเดตยังไง หรือว่าจะอัปเดตอีกที หรือว่าจะเล่นได้ตอนไหนก็จะมาตอบคำถามให้ทุกคนละกันนะครับ หลายๆคนก็ขอเข้ามานะครับว่าพี่บอมตอบคำถามให้หน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาตอบให้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะครับ วันนี้ก็จะมีไม่ใช่วันนี้ดิ ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ก็ของที่จะกลับมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่บอมจะให้ดูนะทีละอย่างนะครับ พอดีพี่บอมก็เป็น Free Fire Creator เนาะ ก็จะได้อย่างแรกก็คือหัวจิ้งจอกนะครับ ก็น่าจะเป็นตู้ อีโว นะครับผมที่จะกลับมาเนาะ จิ้งจอกแดงนะครับ แล้วก็เป็นหัวจิ้งจอกแดงของผู้หญิงนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นทางด้านคาตานะนะครับ ตัวนี้เลยที่บอมถืออยู่นั่นแหละนะครับเนาะ สวยไหมอ่า นะฮะ แล้วก็จะเป็นทางด้านชุดใหม่นะครับ อืม ชุดใหม่มีกี่อย่างเนี่ย ห้าอย่างนะครับ สวยเลยนะครับ อืม เจ๋ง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  แล้วก็จะเป็นทางด้านไอวอลนะครับ อ่า ไอวอลใหม่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่สวยมากๆนะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ มา เดี๋ยวเราพี่บอมจะพาไปดูเซิร์ฟ beta นะครับ ที่แบบว่าหลายๆคนถามเข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็คือทุกคนน่าจะขึ้นอัปเดตใช่ไหมครับ อ่า จะมาตอบคำถามนะครับว่า อ่า ทำไมของผมมันขึ้นอัปเดต ทำไมของผม เล่นไม่ได้ ทำไมยังไงยังไง ทำไมมันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ ทีละคำถาม แล้วก็จะมาบอกว่า อ่า เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนอีกอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ตอนนี้คือเขาบอกว่าให้อัปเดตใช่ไหมครับ อืม คือทุกคนเลยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ จะมาตอบคำถามง่ายๆเลยนะครับ หนึ่งก็คือตอนนี้คือเซิร์ฟ หลักเลย เซิร์ฟไทยหลักเลย ตอนนี้คือกำลังจะอัปเดตนะครับ ทุกเซิร์ฟเลยกำลังจะอัปเดตนะครับ อีกไม่กี่วันไม่วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ ที่จะอัปเดตเนาะ จะปิดเซิร์ฟแล้วก็อัปเดตนะครับ อืม แล้วก็คำถามที่สองนะครับ จะให้ลงทะเบียนอีกทีวันไหนนะครับผม อีกทีวันไหนก็คือเดือนหน้าครับผม ประมาณต้นต้นเดือนนะครับ มันจะมา อ่าเดือนละครั้งสำหรับเซิร์ฟ beta หรือว่าเซิร์ฟ Advance นะครับอ่านะครับก็พี่บอมอ่ะจะเป็นช่องที่แบบว่าจะสอนทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเซิร์ฟ beta นะครับในทางการลงทะเบียน การดาวน์โหลดนะครับ การ อ่ายังไงอ่ะ <coughs> แก้ไขหรือว่าแจกโค้ดหาโค้ดของเซิร์ฟ beta นะครับ บอกมาเลยนะครับ ใครที่แบบว่าบางคนนะครับเล่นไม่ได้เพราะว่าอะไรทุกคนพลาดหนึ่งคลิปที่พี่บอมลงนะครับ ทุกคนก็จะพลาดไปเลยสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับ เพราะว่าคลิปแรกที่จะลงก็คือ สมมุติว่าเดือนหน้าสมมติเดือนเดือนหน้าเลยเดือนหน้าเลยนะเออสมมตินะครับเดือนหน้าเลยผมจะลงคลิปแรกก็คือ สอนลงทะเบียนเซิร์ฟ beta Advance อะไรประมาณนี้ครับอ่านี่แหละ อันนี้คือสำคัญคลิปนี้ป๊บเราก็ต้องไปลงทะเบียนตามพี่บอม ถ้าเราไม่ลงทะเบียนป๊บเราก็จะไม่ได้เล่นละนะครับอ่านะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็ถามว่าเซิร์ฟ beta มันเกี่ยวอะไรกับเซิร์ฟไทยหลักก็มันเกี่ยวนะครับผมทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟ beta ก็คือให้เราไปทดลองก่อนว่าเราอยากเล่นอะไรอะไรเดี๋ยวมันจะมาใหม่ อย่างเช่น ตามภาพนี้ก็จะเป็นคู่หูใหม่ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่เนี่ยคือยิงทะลุ ice wall ได้ผมก็รีวิวไปละนะครับ แล้วก็ทางด้าน skin ปืนหรือว่าปืนใหม่นะครับเข้ามาแน่นอนสำหรับปืนตัวนี้เป็นปืนตัวนี้เป็นกระสุน เอส เอ็ม จี นะครับอ่าแล้วก็หน้าล็อบบี้ใหม่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ปรับใหม่หมดนะครับผม แล้วก็อื่นๆ เดี๋ยวรอ gm เขามาแบบว่าส่งหรือว่าให้รีวิวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ พูดเยอะยังไม่ได้เนาะสำหรับเซิร์ฟ beta ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์มาถามได้สำหรับเซิร์ฟ Advance หรือว่าเซิร์ฟ beta เนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอกลับเซิร์ฟหลักนิดนึงนะฮะ อ่ะนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักเนี่ยเดี๋ยว ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับ แต่ถ้าพี่บอมกล้าแบบ เดาๆนะครับ ก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ gm ยังไม่ได้แบบประกาศอะไรมากนักใช่ไหมเออพวกนี้เขาจะมาประกาศว่าเซิร์ฟขอขอพรุ่งนี้เซิร์ฟปิดอะไรประมาณนี้ครับหนึ่งวันอะไรประมาณนี้เนาะพี่บอมก็ไปดูในเพจเขาก็ยังไม่โพสต์นะตอนนี้บอมลงลงคลิปก็วันอังคารเนาะถ้าเขาโพสต์ก็ สมมติว่าโพสต์วันนี้ก็ปิดพรุ่งนี้ แต่ถ้าโพสต์พรุ่งนี้ก็ปิดวันพฤหัสนะครับผมก็น่าจะปิดเซิร์ฟไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับ เพราะว่าตามในเกมแล้วนะครับ อีกอีกสามวันตู้โกจะหมดนะครับผม สองสาม วันตู้โกจะหมดนะครับอ่าเราก็สามารถดูในตู้โกได้นะครับ อ่าก็คือมันเป็นอัปเดตใหญ่นั่นเองสำหรับตู้โกเนาะเออนะครับก็เข้ามาในตู้โกแล้วก็ดูนะครับ นี่อีกสองวันดิ พี่บอมว่าพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับที่จะอัพนะเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยอีกยี่สิบแปดชั่วโมงนะครับผมก็จะหมดเซิร์ฟเนาะเออเซิร์ฟก็จะอัปเดตนะครับผมก็รอนิดนึงนะครับผมสำหรับเซิร์ฟที่กำลังจะแบบว่าปิดหรือว่าอะไรนะครับอ่านะครับก็ประมาณนี้แหละหลักๆนะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ หลักๆเลยนะครับอืม ขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อันอื่นๆในหลายคนยังไม่ได้แบบว่าสุ่มก็ไปสุ่มได้นะครับทุกคนอย่าพลาดอย่าพลาดเพราะว่าของมันดีนะครับอย่างเช่น skin มีดหรือว่า skin ท่าทางตรงนี้ก็อย่าไปลืมเติมกันด้วยนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะมีของใหม่มาแน่นอนนะครับก็จะมาอัปเดตให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่บอมด้วยละกันแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะเออ stream ทุกวันอยู่ในเพจนะครับก็มาดูสดๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ